ร้องแบบเมื่อกี้เลยค่ะ
อ่ะพนมมือพร้อมกัน For help พร้อมกัน For health and and daily food we praise thy name, O Lord. For health and and daily food we praise thy name, O Lord. For health and and daily food we praise thy name, O Lord. ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ทุกคนอดอยาก มีภาคทักอ่าน สงสารบรรดา My now today is ข้าวมันไก่
แค่นี้แหละค่ะลูก
<laughs> ใช่
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.